สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ วันนี้เราจะมาคิดมาคุยกันเรื่องของการรับมือภัยแล้ง ท่านผู้ชมคงจะได้ยินบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องปัญหาภัยแล้งนะคะ ปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าปกติจนกระทั่งทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องลดพื้นที่การเพาะปลูก เพื่อทำให้พวกเราประชาชนทั่วไปมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เมื่อเกษตรกรต้องลดการเพาะปลูกท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะปริมาณผลผลิตเกษตรก็ลดลง เพราะฉะนั้นในท้ายที่สุดเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมตามมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูสภาพของปัญหาภัยแล้ง สาเหตุและก็แนวทางแก้ไขนะคะ เราได้ผู้เชี่ยวชาญเป็น วิทยากรมาวันนี้นะคะ คือท่านยงยุทธอภัยจิรรัตน์ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าการการประปานครหลวง อดีตรองผู้ว่าการประปานครหลวงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยงยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ยงยุทธเป็น นักศึกษาความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 4 นะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราคุยสบายๆขออนุญาตเรียกพี่ยงยุทธนะคะ
ครับได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ช่วงแรกเนี่ยท่านผู้ชมจ๋าเราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นของปัญหาการขาดแคลนน้ำนะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรตระหนักค่ะ จากแอนิเมชันของเรานะคะ
ถ้าภัยแล้งมาอะไรก็หยุด นี่หยุด โน่นก็หยุด ของไม่อยากหยุดมันก็ต้องหยุด ชีวิตสะดุดหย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 ุด ขาดน้ำทุกอย่างก็หยุด ประหยัดน้ำวันนี้เพื่อมีน้ำใช้ในภาวะภัยแล้ง ประหยัดน้ำไม่ใช่แค่คิด ด้วยความห่วงใยจากการประปานครหลวง ถ้าภัยแล้งมาอะไรก็หยุด นี่หยุด โน่นก็หยุด
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าถ้ามันขาดน้ำเนี่ยคะอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วสภาพปัจจุบันเป็นยังไงคะพี่ยุทธคะสภาพเรื่องของการขาดแคลนน้ำอะไรทั้งหลายอะค่ะ
ครับ ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
น้ำที่เรามีเก็บอยู่เนี่ยในทุกเขื่อนของทั้งประเทศเลยนะครับ มีอยู่แค่ประมาณสัก 20-30% เท่านั้นเองในแต่ละเขื่อนนะที่น้ำที่ใช้ได้นะครับไม่ใช่ปริมาณน้ำทั้งหมด ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่า หนึ่ง น้ำ ทางภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ย มันเพียงพอสำหรับการแค่อุปโภคบริโภค แล้วก็ถ้ามีการเพาะปลูกขึ้นมาเนี่ยก็ได้น้อยมากนะฮะ จึงเป็นนโยบายของรัฐที่ต้องการให้ปลูกพืชระยะสั้นนะครับแล้วก็ใช้น้ำน้อย เพียงแต่ว่า เท่าที่ทราบมา รัฐบาลเนี่ยไปสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนมาปลูกพืชระยะสั้นนะฮะ เป็นแสนครอบครัวแล้วนะครับเพียงแต่ว่า มีข้อ ตั้งข้อสังเกตว่า พืชประเภทไหนบ้างที่ปลูกเพราะว่าเป็นแต่ไปแนะนำแล้วก็เกษตรกรก็จะ ไปดำเนินการแล้วก็ได้การสนับสนุนเช่น นี่ให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะ
นะครับให้สำหรับในการนี้นะเพียงแต่ว่าตอนนี้ ถึงแม้ปีนี้เป็นปีที่ภัยแล้งค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีภัยแล้งอีกประเภทหนึ่งก็คือ เรียกว่าแล้งซ้ำซาก
ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้เห็นภาพ
พี่ยงยุทธมีคลิปด้วยใช่ไหมคะมี PowerPoint
มีครับก็จะให้ขอภาพ
ค่ะ
นะครับที่ฮะจะเห็นนะฮะ พื้นที่แล้งซ้ำซากนะฮะในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นเกือบทุกปี
พื้นที่สีอะไรคะมันแล้งซ้ำซากพี่ยงยุทธคะ
สีแดงนะครับ
อ๋อค่ะ
จะเป็นที่ว่าแล้งเกือบทุกปีเลยคือมากกว่า6ครั้ง มากกว่า6ครั้งต่อ10 ปีนะเพราะบางทีมันก็เกือบทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจะสังเกตดูว่าสีที่เหลืองที่ถัดมาก็จะเป็นประมาณสัก 3-5 ครั้ง
ค่ะ
นะครับต่อมากกว่า3ครั้งนะครับ
ค่ะ
นะฮะต่อปีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ออกสีขาวๆก็จะเป็นแล้งประมาณ3ครั้งนะฮะต่อปีนะครับต่อ10ปีนะครับ เราจะเห็นว่าในบางพื้นที่นะครับ มันใกล้กับแหล่งน้ำมากแต่ก็ยังมีปัญหาแล้งซ้ำซากนะครับก็เลยเป็นเหตุว่าเอ๊ะ แล้วการดำเนินการพวกนี้จะทำไง ในกรณีของปีนี้นะครับ
ค่ะ
ในกรณีของปีนี้เนื่องจากปริมาณน้ำฝนเนื่องจากอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดสาเหตุมันก็เป็นเรื่องที่ว่าต้องแก้ไขกันไปต้องทุเลาปัญหากันไป
ค่ะ
แต่ ในแผนภาพนั้นนะฮะก็ต่อให้ปีที่มีน้ำเยอะก็ยังเกิดความแห้งแล้งอยู่นะฮะ
อืม
เพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะ ศึกษาว่าเอ๊ะเราจะค่อยๆแก้ไขลดปัญหาพวกนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะแล้วส่วนใหญ่สาเหตุของ ปริมาณน้ำฝนที่น้อยอะไรนี่มาจากอะไรบ้างคะ
ครับคืออย่างนี้ฮะมันมีสองอย่าง
ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึงด้าน demand ก่อน นะจะเห็นเลยว่า ปริมาณการใช้น้ำเพิ่มขึ้นทุกปี การเพิ่มเนี่ยเพิ่มจาก 1 การขยายพื้นที่เกษตรนะฮะ
ค่ะ
2นะฮะก็คือการขยายตัวของเมืองจะเห็นว่าตอนนี้มีเศรษฐกิจในช่วงไหนที่ปีเศรษฐกิจค่อนข้างดีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษในหลายๆจุด ซึ่งกลุ่มพวกนี้ต้องการใช้น้ำตลอด
ค่ะ
นะแล้วก็มีอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากอย่างนี้นะการขยายตัวเพราะฉะนั้นปริมาณการใช้น้ำก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการน้ำเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ2นะฮะคือที่กักเก็บน้ำนะฮะ เรามีเกือบคงที่จะเห็นว่าการสร้างเขื่อนการอะไรเนี่ยคือหยุดหมดแล้ว แทบเรียกว่าหยุดหมดแล้วนะฮะก็จะมีการทำ อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กหรืออะไรต่อมีอะไรเพิ่มทยอยเข้ามาซึ่งอัตราส่วนเนี่ยต่างกันและการสร้างเขื่อนขนาดกลางขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป้าหมายเลยว่าจะขยายพื้นที่การเกษตรเท่าไหร่ซึ่งมันเป็นการคิดการใช้น้ำไว้ล่วงหน้าแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ต้องการจริงๆคือ ฝนต้องมาตกในเหนือ ที่กักเก็บน้ำ
เขื่อนเหรอคะอ่ะค่ะค่ะ
นะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ย น้ำก็จะไหลออกทะเลในที่ตกข้างล่างนะฮะมันก็ไหลมาก็ลงแม่น้ำออกทะเลไปน้ำก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควรนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ว่าเราต้องหาแหล่งกักเก็บน้ำด้วยนะฮะสามนี่ฮะคือแหล่งน้ำธรรมชาตินะเป็นที่น่าเสียดายมาก คูคลองต่างๆนะฮะเอาง่ายๆนะครับดูในกรุงเทพก็พอ คูคลองเรียกว่าทุกแห่ง เน่าหมด
เราไม่ได้ใช้นะเป็นที่ระบายน้ำเสียหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
แทนที่จะเป็นน้ำที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งน้ำเสียเนี่ย ในชาวบ้านจะเห็นในบางทีในข่าวนะเห็นว่าชาวบ้านที่ตามจังหวัดต่างๆเนี่ยที่เคยในตำบลหรืออะไรเนี่ยเคยใช้น้ำในลำห้วยในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพอใกล้ๆหน้าแล้งเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีน้ำฝนมาเจือจางน้ำเสียต่างๆที่ลงมา
ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถใช้ได้ซึ่งพวกนี้ถ้าเรารักษาเราทำอะไรไว้เนี่ยนะฮะก็จะทำให้ ชาวบ้านอย่างน้อยชาวบ้านมีแหล่งน้ำใช้ชั่วคราวในช่วงหน้าแล้งได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อันนี้อันหนึ่งครับปริมาณน้ำฝนนะฮะ ที่ตกมาเนี่ยนะฮะ มันมีการชิป จากทางเหนือลงมาข้างล่างนะ
ย้ายพื้นที่นะคะ
ฮะมันย้ายลงมานะครับทำให้
ย้ายพื้นค่ะ
น้ำฝนที่ตกเหนือที่กักเก็บน้ำเนี่ยปริมาณเทียบแล้วน้อยลงถึงแม้ว่าปริมาณน้ำฝนในภาพรวมของทั้งประเทศนะจะลดลงไม่มากแต่ปริมาณน้ำที่ตกอยู่เหนือที่กักเก็บน้ำเราเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะฮะทำให้นะอันนี้เป็นสาเหตุของพวก
ค่ะ
climate change พวกอะไรต่างๆนะฮะสิ่งต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีการแก้ไข นะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบนะฮะป่าแทบหมดแล้ว
อืม
เมื่อก่อนเรามีอยู่ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ปัจจุบันลดลงไปทุกปีทุกปีทุกปีทำให้ปริมาณป่าไม้ต่างๆเนี่ยลดลงถึงแม้เราจะรณรงค์ในการที่จะเพิ่ม ป่าไม้ขึ้นมาก็ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นตัวซึมซับน้ำก็ไม่มีนะพอไม่มีป่า
ใช่เพราะว่าถ้ามีป่านี่ฝนตกเนี่ยมันจะช่วยชะลอมันค่อยๆซึมออกมา
ไหลลงดินค่ะ
ค่อยๆไหลมาทำให้มีเวลา
ค่ะ
ถึงแม้มันจะมีส่วนระเหยไปก็โอเคแต่หมายถึงว่ามันก็
ซึม
ช่วยให้ดึงให้การน้ำเข้าเขื่อนเนี่ย ถ้าสังเกตให้ดีนะฮะเมื่อตอนที่ ความกดอากาศสูงที่ผ่านมาไม่ใช่คราวนี้นะ
ค่ะ
คราวที่แล้วมันหอบเอาความชื้นมาแล้วก็มีฝนตกทางเหนือ
ค่ะ
นะฮะน้ำเข้าเขื่อนเนี่ยไปหมดเอาเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
ที่ไม่มีน้ำเข้าเขื่อนที่เหลือมันก็มันฟอมก็แฟมอะไรนะมายังเข้าเขื่อนได้สักล้านสองล้านอะไรแต่มีอะไรนะฮะ หมดแล้ว
ค่ะ
นะฮะคือนี่คือการที่การซึมซับน้ำเข้ามานะของเขื่อนนะ
ค่ะ อันนี้เป็นสาเหตุนะทีนี้สภาพปัจจุบันนะคะสภาพปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพปัจจุบันนะฮะสภาพปัจจุบันนะ เดี๋ยวขอภาพเป็น PowerPoint ที่เป็นรูปเขื่อนเลยฮะขอถัดไปให้ถัดไปครับ
ค่ะ
ถัดไปครับถัดไปก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาดูแนวทางแก้ไขเรามาเห็นสภาพปัจจุบันกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเห็นนะฮะ จะเห็นว่าน้ำในเขื่อนนะอย่างอันนี้คือเขื่อนภูมิพลฮะ
ค่ะ
สีฟ้าๆคือปริมาณน้ำที่มีอยู่ปัจจุบันนะฮะ เทียบกันนะฮะใน เส้นประจะมี2เส้นนะฮะ
ค่ะ
เส้นสีดำคือจริงๆเขาเป็นระดับกักเก็บต่ำสุดที่ควรจะเป็น
ค่ะ
แล้วก็เส้นสีแดงคือระดับกักเก็บสูงสุดที่ควรจะเป็นนะครับในแต่ละเดือนซึ่งทางผู้บริหาร นะฮะเขามองว่าถ้ามันอยู่ในช่วงเรนจ์ของ สองเส้นนั้นสองเส้นประนั้นเนี่ยเราจะมีน้ำสามารถที่จะ เพียงพอในการอุปโภคบริโภคแล้วก็มีการเกษตรได้นะครับซึ่งเป็นลักษณะจะเห็นว่าตอนนี้มันจะต่ำมาก
คือเส้นล่างสุดเส้นทึบใช่ไหมคะที่มีสีแดง
เทียบ ครับที่เป็นสีฟ้าๆนะฮะไอ้เส้นทึบสุดนะเป็นของปีที่แล้ว
โอ้ค่ะ
ฮะที่ปริมาณน้ำของปีที่แล้วปีนี้ต่ำกว่าปีที่แล้วอีก นะฮะจากมกรามานะ
อา
ฮะซึ่งจะเห็นเลยว่าต่ำกว่าปีที่แล้วน้ำที่ใช้ได้เนี่ยต่ำกว่ากันเกินครึ่ง นะฮะภูมิพลตอนนี้ณวันนี้มีน้ำเหลือให้ใช้ได้เนี่ยแค่900กว่าล้านเอง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอรูป เขื่อนสิริกิติ์ด้วยครับฮะ สิริกิติ์ดีขึ้นนิดนึง นะฮะ คือมีน้ำอยู่ที่ใช้ได้เนี่ยประมาณ 1,700 กว่าล้านนะครับ นะจะเห็นได้เลยว่า ทั้งสองเขื่อนเนี่ยปริมาณน้ำของปีนี้ เทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วก็ไม่ใช่ว่าดีปีที่แล้วก็ถือว่าแล้งนะฮะนี่แล้งหนักเข้าไปอีกนะฮะยังต่ำกว่าอีกนะฮะ
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ จะเห็นเลยว่าน้ำที่เอามาใช้เนี่ย มันหายไป นะสองเขื่อนนี้รวมกันได้แค่ 2,000 กว่าล้านเองนะฮะ
อืม
ซึ่งเราต้องใช้นะฮะ อย่าลืมว่าเราต้องใช้นะ
ค่ะ
จนถึงเดือนมิถุนา
ค่ะ
น้ำที่มีอยู่นี่ถึงเดือนมิถุนายนนะฮะปัจจุบันเนี่ยทั้งสองเขื่อนเนี่ยจ่ายน้ำออกมาวันละ15 ล้าน 15 ล้านคิวนะครับเดือนหนึ่งคือประมาณ450
ค่ะ
ล้าน450 ล้านเนี่ยเราเหลืออีกต้องสำรองไว้อีก ถึง 4 เดือน 4 เดือนเศษๆเกือบ5 เดือนนะฮะก็คือหมายถึงว่าต้องการ เขาสามารถจ่ายน้ำได้เท่านี้เนี่ย ได้อีกประมาณสัก7 เดือน แต่อย่าลืมว่าเดือนมีนาเมษา นะฮะ
เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะมาแล้งมากขึ้นค่ะ
ใช่ การใช้น้ำเนี่ยสูงขึ้น
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำที่น้ำเค็มจากทะเลจะลุกเข้ามา สูงขึ้นทำให้ เขาต้องจ่ายน้ำเพิ่มขึ้นเพราะนั้นเขาต้องมีสำรองไว้สำหรับที่จะจ่ายน้ำในช่วงแบบเพศนั้น
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
น้ำเค็มลุกขึ้นมา ถึงจุดที่จ่ายน้ำหมายถึงว่าปริมาณความเค็มเนี่ยที่เราตั้งไว้ที่250 มิลลิกรัมต่อลิตร
ค่ะ
นะฮะ เราเป็นข้อที่ว่าเป็นมาตรฐาน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้ว น้ำเค็มเนี่ยลุกขึ้นมาถึงสำแลที่เป็นจุดที่ประปานครหลวงรับน้ำเข้ามาอยู่ที่ประมาณ250 พอดี
ค่ะ
นะฮะ เราต้องรีบติดต่อกับทางกรมชลคือก่อนหน้านั้นเราก็ติดต่อกรมชลแล้วบอกว่าน้ำเค็มมันลุกเข้ามาแล้วนะ ขอให้จ่ายน้ำเพิ่ม นะฮะเขาก็ต้องไปจ่ายน้ำเพิ่มที่ตรง ที่บางไทร
ค่ะ
นะที่จุดวัดที่บางไทรเพิ่มขึ้นมาเพื่อดันน้ำซึ่งตอนนี้ก็โอเคตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก210 มิลลิกรัมต่อลิตรนะฮะจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยมันทำให้
ปริมาณการใช้น้ำสูงขึ้นกว่า มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ ยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้น
ใช่ใช่ใช่เพราะว่านี่คือรักษาระบบนิเวศ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อการประปานครหลวงอย่างเดียวนะฮะปริมาณความเค็มอันนี้มันจะช่วยให้ ชาวนนทบุรี ชาวปทุมธานีนะครับสามารถเอาน้ำไปใช้ในการเพาะปลูกเพราะว่าถ้าในช่วงที่ความเค็มขึ้นสูงมากๆเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถใช้น้ำไปเพาะปลูกได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะข่าวเมื่อปีที่แล้วกับปีก่อนประปานครหลวงเนี่ยต้องขายน้ำในราคาที่ถูกลงให้กับชาวสวน ชาวที่เขาทางสมุทรปราการทางอะไรพวกนี้นะฮะที่เขาเพราะเขาไม่สามารถใช้น้ำจาก ในคูคลองของเขาได้นะเอามาสำหรับรักษา
ค่ะ ค่ะ
ไม้ยืนต้นของเขานะฮะ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคงจะเห็นได้แล้วนะคะว่าปัญหาขาดแคลนน้ำมันขาดแคลนจริงๆเราไม่ใช่ให้ท่านตกอกตกใจนะคะแต่เราอยากให้ท่านตระหนักแล้วมาร่วมกันแก้ไขค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นต่อไปเนี่ยที่เราจะคุยกันนะคะกับพี่ยงยุทธเนี่ยก็คือเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงกันดีอะคะ
ครับการแก้ปัญหานะฮะก็อย่างที่ผมพูดถึงเรื่อง demand supply นะฮะ
ค่ะ
พอ demand มันสูงขึ้นมาเราต้องหา supply เข้ามานะครับ supply เนี่ยคือจริงๆเป็นเรื่องที่รัฐบาลทุกรัฐบาลทำมาแล้วนะฮะคือขุดบ่อน้ำอะไรพวกนี้แต่ทีนี้วิธีการขุดบ่อน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เดาไปทั่วนะฮะว่าจะขุดคือหมายถึง
ที่ไหนก็ได้
หว่านแหไปเพื่อขุดอะไรเงี้ยบ่อละ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
5,000 บาทอะไรเงี้ยที่เมื่อสมัยก่อนนะฮะซึ่งมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยฮะผมว่ามันน่าจะมีการทางวิชาการมากขึ้นนะครับในแง่ที่ว่าโอเคหมู่บ้านนี้ผมว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยว่า
ค่ะ
เนื่องจากภัยแล้งคราวนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยรัฐบาลน่าจะมี ว่าพื้นที่ตรงไหนภัยแล้งมีการเรื่องอุปโภคบริโภคประมาณเท่าไหร่มีเรื่อง เกี่ยวกับพืชอายุสั้นต้องใช้น้ำประมาณเท่าไหร่แล้วก็ มาดูว่า เขาควรจะขุดในพื้นที่ตรงนั้นสักประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะมีปัญหาอีกอันหนึ่งขึ้นมาคือว่า ในเขตของทางภาคอีสานเรามันเป็นดินทราย
ค่ะ
ถ้าขุดเฉยๆเนี่ยมันกักน้ำไม่อยู่ครับ
มันซึมลง
ใช่ครับมันทั้งระเหยทั้งซึมลงแล้วก็กักเก็บน้ำไม่อยู่ผมก็มามองว่าตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายที่จะใช้ยางพารา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทั้งเรื่องถนนทั้งเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะฮะผมก็มองว่าทำไมเราไม่อาศัยโอกาสนี้นะฮะ ศึกษาขุดบ่อแล้วก็เอายางพารามาดาดนะครับมาผสมมากันซึมนะซึ่งทราบมาว่า
ค่ะ
ทางอาจารย์ที่ทางสงขลานะครับได้มีการทำวิจัยเรื่องนี้ผมว่าน่าจะประสานงานกับทางอาจารย์ท่านนั้นนะฮะแล้วก็มาศึกษาดูแล้วก็มาทำนะครับ ผมว่าอย่างน้อยสุดนะหนึ่งฮะช่วยเกษตรกร นะฮะที่ชาวสวนยางนะครับสองนะฮะเรามีแหล่งกักเก็บน้ำเพราะนั้นการทำแหล่ง
ใช่
กักเก็บน้ำเนี่ยจะต้องมีคนดูแลนะครับเพราะว่าไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรมพอปล่อยตามยถากรรมแล้วมันก็จะเป็น สิ่งอนุสาวรีย์ที่ขุดเสร็จแล้วก็ไม่มีคนใช้แล้วก็ต่อไปก็พังเสียหายไปนะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอันนี้นะฮะมันจะ มีผลอันนึงก็คืออาจจะช่วยลดปัญหาเรื่องแล้งซ้ำซากได้ด้วย นะครับในการที่ทำเนี้ยถ้าศึกษาให้ดี
ค่ะ
ถ้าตรงไหนสามารถชักน้ำมาได้ก็ชักน้ำมาตรงไหนไม่สามารถก็ต้องใช้ระบบขุดบ่อขุดอะไรเนี่ยที่ให้ปริมาณที่พอเหมาะ และอีกอันหนึ่งก็คือผมมองว่าการทำอันนี้นะฮะเนื่องจากน้ำมันมีผมว่าตอนนี้น้ำมันเป็นสิ่งมีค่าแล้วก็มีราคา ที่จะลงทุนนะครับเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย คนมักจะมองว่าน้ำเหลือเฟือทุกคนผมได้ยิน
เป็นของได้ฟรีนะคะธรรมชาติให้มา
ผมได้ยินว่าเมืองไทยมีน้ำเหลือเฟืออยู่ที่การบริหารจัดการแต่ผมกลับมองอีกอย่างว่าสงครามแย่งชิงน้ำเนี่ยจะเกิดขึ้นในไม่นานมากเท่าไหร่หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดีไม่มีการที่จะเตรียมตัวรองรับเรื่องพวกนี้นะฮะ ต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆพวกนี้ต้องมาแล้วก็เป็นโอกาสอย่างอันดีที่ผมบอกว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถกำหนดโซนนิ่งได้นะครับ เราก็จะสามารถ บริหารจัดการว่าโอเคคุณปลูกพืชประเภทนี้ประมาณเท่าไหร่ในที่ดินที่มีคุณภาพแบบนี้มีแหล่งน้ำประมาณนี้ สามารถได้ผลได้แล้วก็ในขณะเดียวกันการหาตลาดในแต่ละช่วงก็สามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยหนึ่งไม่แข่งกันปลูกในพืชประเภทเดียวกันจนหมดทำให้ราคาตก สองก็คือทำให้สามารถควบคุมผมว่าควบคุมการเพาะปลูกถ้าสมมติกำหนดโซนนี้นะสิ่งที่ต้องบริหารต่อไปก็คือการเพิ่ม productivity ของในพื้นที่ในไร่นั้นๆเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกรนะอันนี้ก็จะช่วยได้
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ประเด็นเหล่านี้ที่พี่ยงยุทธคุยเนี่ยเกษตรกรเองหรือชาวนาเองเนี่ยค่ะเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้หมายว่าต้องเอาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางวิชาการเนี่ยไปช่วยแนะนำเขาด้วยค่ะ
ใช่ฮะ
ในเรื่องของโซนนิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ
อืม
ผมว่าเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่
ใช่
แล้วมีกรมพัฒนาที่ดินซึ่งรู้ผมเขารู้สภาพพื้นที่ดินทั้งประเทศอะเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขาหลายท่านนะครับเขาก็บอกเขารู้ตรงนี้ตรงนี้ผมว่าทำไมเมื่อรู้แล้วทำไมไม่รวมกันแล้วก็ รวมกับทางกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
เพื่อจะให้กระทรวงพาณิชย์ศึกษาว่าในตลาดเนี่ยพืชประเภทไหนในช่วงเวลาไหนที่น่าจะได้ราคาพอสมควรอะไรต่อมีอะไรควรจะกำหนดระยะเวลากำหนดพื้นที่ปลูกกำหนดปริมาณกำหนดอะไรต่อมีอะไรขึ้นมานะเพื่อจะได้นะฮะให้มันเหมาะกันแล้วก็เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเนี่ยก็ต้องเข้าไปแนะนำว่า ชาวบ้านเนี่ยควรจะทำอะไรมีเทคโนโลยีอะไรมีหลักวิชาการอะไรที่จะดีดินอันนี้ประเภทนี้เอาไปส่งไปตรวจแล้วเหมาะสำหรับพืชประเภทไหนอะไรต่อมีอะไรผมว่า
ใช่
คือเรามีองคาพยพเนี่ยพอสมควรเพียงแต่ว่า ไม่ทำงานประสานกัน
เนี่ยอันนี้ประเด็นที่พี่ยงยุทธคุยนอกรอบกันนะคะว่ามันต้องวางยุทธศาสตร์ระยะยาวนะคะ
ใช่ครับ
พี่ยงยุทธมองยังไงว่าเราควรจะวางยุทธศาสตร์ยังไงระยะยาวเพื่อเป้าหมายระยะยาวอะคะ
คืออย่างนี้ฮะการวางยุทธศาสตร์ระยะยาวเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องกำหนดความสำเร็จของงาน
ค่ะ
ถ้าไม่สามารถกำหนดความสำเร็จของงานได้เนี่ย คนทำงานจะไม่รู้เลยว่า ราชการเนี่ยหรือผู้บริหารหรือรัฐบาลเนี่ยต้องการให้เขาทำอะไรก็จะรอนโยบายอย่างเดียว
ใช่
แต่หากมียุทธศาสตร์ระยะยาวเนี่ยเขารู้แล้วว่าหน้าที่หลักของเขาเนี่ยต้องทำเพื่อประเภทนี้ต้องทำให้ได้สำเร็จในปีไหนปีไหนในเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ต้องไปร่วมมือกับใครในการสร้างความสำเร็จอันนั้นขึ้นมาส่วนรัฐบาลที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีนโยบายอะไรมาก็หมายถึงว่าเป็นงานเพิ่ม
ค่ะ
ซึ่งเขาต้องไปทำแต่ยุทธศาสตร์ระยะยาวเนี่ยเป็นงานหลักที่เขาจะต้องทำอันนี้เป็นเรื่องที่จะช่วยเหลือ พี่น้องในชาติช่วยเหลือประเทศชาติให้บรรลุเป้าหมายในสิ่งต่างๆเพราะว่าผม
ค่ะ
มองว่ายุทธศาสตร์เนี่ยควรกำหนดเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนไม่ให้เป็นรูปธรรมไม่ใช่นามธรรม ถ้าเป็นนามธรรมนี่ทุกคนทำอะไรก็ได้ครับแล้วก็มีข้อแก้ตัวไปเรื่อยๆ
แล้วเรามีหลายหน่วยงานนะคะเราควรจะกำหนดเจ้าภาพไหมใครควรจะมาเป็นเจ้าภาพยังไงคะ
ครับผมว่าควรจะกำหนดเจ้าภาพนะฮะ
อืม
คือในเจ้าภาพเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะมีถ้าเรื่องน้ำเนี่ยมีไม่กี่เจ้าหรอกครับมีกรมชล
ค่ะ
มีกรมทรัพยากรน้ำมีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับมีกรมเจ้าท่าที่เกี่ยวข้องผมว่า4หน่วยงานหลักเนี่ยหากร่วมมือกันนะฮะแล้วก็แบ่งผมว่าเมื่อก่อนเนี่ย ปีที่ผ่านมาดีมาก กรมชลได้รับมอบหมายให้ดูพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด
ค่ะ
ทางกรมทรัพยากรน้ำให้ดูทางใต้ นะฮะเพราะนั้นกรมชลเนี่ยเขาจะดูมาแบบทั่วถึงเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาว่าเขามีหน้าที่แค่บริหารเปิดประตูน้ำระบายน้ำแค่นี้แล้วจบเรื่องเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องของเขานะฮะถึงแม้เขาจะมีคนมีองค์ความรู้เยอะมีอะไรเยอะอยู่ข้างในนะเขาก็ไม่สามารถดำเนินการได้ทั้งหมดเพราะว่ามันก็ไปติดว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนโน้นเรื่องนี้เป็นของคนนี้เขาไม่สามารถดำเนินการได้
ค่ะ
พอปีที่ผ่านมาปี58เนี่ยรัฐบาลมอบหมายกรมชลเอ้ยคุณดูแลเจ้าพระยา เขาดูแลอย่างดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าถ้ามอบหมายเจ้าภาพในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะให้มอบหมายพื้นที่ไปเลยแล้วให้หน่วยงานนั้นไปดำเนินการเลยผมว่าน่าจะมีเจ้าภาพที่ค่อนข้างดีอย่าไปมองจ็อบที่ตัวเองรับอย่างเดียวแต่ให้ เหมือนกับเป็นแอสไซน์งานไปเลยว่าเอ๊ะคุณเรื่องนี้ผมมอบให้คุณเลยรับผิดชอบไปเลยแล้วก็ไปประสานกันเองไม่รู้แต่คุณเป็น เจ้าภาพหลัก
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมว่าน่าจะสำเร็จ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะคือการบริหารน้ำปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจะบริหารกันแบบตามจินตนาการไม่ได้นะคะทุกอย่างจะต้องใช้วิชาการร่วมกันแล้วก็มีหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพคือบางครั้งเนี่ยหน่วยงานไม่ต้องรอว่าข้างบนจะสั่งมายังไงนะคะควรจะดูแล้วก็ตระหนักกันว่าเราจะบริหารจัดการน้ำเนี่ยเพื่อให้มาใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ยังไงบ้างเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล เมื่ออะไรก็ตามที่คุณขาดน้ำแล้วคุณก็จะรู้สึกนะคะว่า มันเป็นอย่างไรนะคะเหมือนเพลงว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเนี่ยเลยเป็นเรื่องของระดับชาติซึ่งเรามาคิดมาคุยกับวันนี้นะคะขอบพระคุณที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ